วันนั้นใส่ มะม่วงไปครับงานตะกร้าเนี่ยยางระเบิด2เส้นเลยครับ
อ่า แล้วทำไงทีเนี้ย
เส้นแรกเอาอยู่นะเส้นที่2เอาไม่อยู่ลงเลยหมุนลงไปเลยครับ
อือ นอกจากยางล้อกระทงกระทะเพลาอะไรก็ยังอยู่ใช่ไหมไม่เสียหายใช่ไหมพี่
ก็เสียหายหลายอย่างอยู่ครับกระบะไปหมดเลยวันนั้นรถหงายท้องเลย
บอกได้ไหมว่าเสียหายไปแบบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นประกันตีมาน่าจะอยู่ประมาณเกือบ300,000โดยประมาณนะครับที่ประกันเขาตีซ่อมมานะ
โคตรเยอะ
เยอะเยอะเยอะคือกระบะหลุดเลย
แล้วสาเหตุของยางระเบิดเนี่ยคือมันเกิดจากอะไรพี่
บางที เราวิ่งเกินรอบ
อ่า
อย่าง XCD อ่ะปกติขอบ14อ่ะผมใช้อ่ะจะอยู่ประมาณ 25,000 20,000 โลผมก็ถอดละแต่ครั้งนั้นผมแบบโทษอะไรไม่ได้เนาะประมาทเองแหละใช้เยอะแล้วทีนี้เหมือนแบบไม่คิดว่ามันจะเกิดไงมันก็เกิดกับตัวเองพอเกิดปุ๊บเอารถไม่อยู่ก็หงายท้องครับ
ครับ เรียบร้อย
ใช่
เพราะตามหลักที่ผมเข้าใจแล้วเรื่องยางเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเราวิ่งทางไกล
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เราบรรทุกเยอะด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ยางเลยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเปลี่ยนบ่อยที่สุด
ใช่ครับ
อันนี้คือผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับพี่
ถ้าจะเอาแน่นอนก็ทุกๆ 20,000 กิโลครับมันจะปลอดภัยกับตัวเราแล้วก็ไม่เสียเวลาซ่อมหาเงินได้ต่อเนื่องอันนี้จากประสบการณ์ผมนะ
ครับ
ว่าบางทีเราแบบคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องยางเนี่ยบางทีเดี๋ยวไว้สักเที่ยวนึงบางทีเราไปเราไม่รู้หรอกมันอาจจะแบบเกิดไปตูมตามกลางทางได้
ครับ
ถ้ารถเราไม่ตกไม่หล่นมันก็ดีไปไงอาจจะแบบเสียเวลาแค่เปลี่ยนยางไหลเราไปต่อแต่บางทีอ่ะในลักษณะของแบบพื้นถนนประเทศไทยก็รู้กันอยู่ มันไม่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่ลานบินนะไม่ใช่ลานบินนะไม่ได้เรียบขนาดนั้น
มันไม่ดีทีเนี้ยบางทีอ่ะจังหวะที่เราไปยางแตกเราไม่รู้ว่าเราจะไปแตกที่แบบถนนดีหรือไม่ดีไง
ครับ ครับ
บางทีถ้าแตกถนนไม่ดีเนี่ยเสี่ยงที่จะเอารถไม่อยู่สูงเพราะว่าพื้นมันขรุขระใช่ไหมเวลาแตกปุ๊บสกีมันสไลด์ถนนไปพอสไลด์ถนนไปเจอถนนต่างระดับมันอาจจะรถอาจจะหมุนได้
ครับ ครับถ้ายางรถมันเกิดแตกอย่างเงี้ยถ้าเราพยายามจะควบคุมรถเนี่ยพี่มีเทคนิคไหม
ครับ มีครับ
ยังไงครับพี่
คืออันดับแรกอย่าเบรกนะพยายามคุมรถ
อ่า
ไปแบบสมมติแตกซ้ายพยายามคุมรถชิดเข้าข้างทางก่อนเอาจนรถหมดกำลังไปเองอย่างนั้นอ่ะจะปลอดภัยใช่มีสติครับผมอย่างนั้นจะปลอดภัย
อืม อันนี้คือเราต้องมีสติด้วย ว่ายางจะระเบิดตอนไหนเราไม่รู้ไงถูกต้องไหมก็ต้องมีสติตลอด
ใช่ บางทีเราวิ่งวิ่งไปมันก็โบ๊ะบ้ามาเองของมันอย่างนั้นแหละ
อืม
บางทียางใหม่ๆก็ยังระเบิดมีเลยที่ไทย
อยู่ที่ไหวพริบอะเนาะใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ประสบการณ์ด้วยครับประสบการณ์ก็สำคัญเหมือนกัน
ก็คือประสบการณ์หลายๆอย่างที่เรามาทุกแต่ละรอบแต่ละงานเนี่ยมันจะสอนเราเข้ามา
ครับ
ได้ความรู้นะสำหรับ EP นี้นะครับ
<laughs>
ได้ความรู้มากๆก็ยังไงก็พี่มี contact ไหมสมมติว่าอยากติดต่อพี่จ้างงานอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบบอกไหม
มีครับทีมงานผมก็เป็นทีมงานโอ๊ตของโชห่วยตลาดไทย
ครับผม
ผมดูเกี่ยวกับพวกงานโชห่วยอยู่ตลาดไทยเบอร์โทรก็085ครับ509
ไหนพี่
7737โอ๊ตครับ
โค้ดโอเค
โอ๊ตของโชห่วย
โอโชห่วยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะติดต่อนะครับเพราะว่าพี่เขาเนี่ยคือประสบการณ์สูงมากในเรื่องของงานบรรทุกเพราะว่า
ครับผม <laughs> ครับ
อยู่กับวงการนี้มาแล้วตั้ง8 ปีนะแค่นี้ก็การันตีแล้วถูกต้องไหมครับว่ามืออาชีพคนหนึ่งคิดจะบรรทุกหนักต้องเพลาลอยโปรเจ้าเดียวในไทยที่ใช้ลูกปืนล้อใหญ่พิเศษถึง4ตับระบบ
<laughs> ครับ
ABS เฟืองท้ายเดิมหัวเพลาใหญ่หนาแบกได้หนักทนความร้อนได้สูงแถมยังมีสาขาพร้อมดูแลทั่วไทยอุ่นใจได้เมื่อเกิดปัญหากลางทางติดต่อ 02-102-1975